สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสินค้า OTOP สินค้าของเรานะคะคือขนมโบหรือขนมผูกรักค่ะ เป็นขนมภูมิปัญญาจากท้องถิ่นชายแดนภาคใต้นะคะ ผลิตโดยวิสาหกิจชุมชนกลุ่มอนุรักษ์ภูมิปัญญาค่ะ โดยนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาต่อยอดเป็นของฝากของที่ระลึก ผลิตจากปลาทะเลแหลมโพที่จับโดยชาวประมงพื้นบ้านค่ะ ผสมเครื่องเทศสมุนไพรต่างๆ ซึ่งเป็นสูตรต้นตำรับจากวังยะลิงทำให้มีรสชาติเฉพาะตัวค่ะ ก็จะมาชิมรสแรกนะคะ ก็คือรสสาหร่ายค่ะ เนื้อชิ้นของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นรูปลักษณะคล้ายๆโบนะคะแล้วเราก็จะมาชิมกันเลย กลิ่นหอมปลาค่ะ เพราะว่า ส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมีปลาสดค่ะ ก็จะเป็นกลิ่นสาหร่ายกับปลาหอมกันนิดๆนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะชิมเป็นรสดั้งเดิมของขนมผูกรักนะคะ นี่นะคะ ลักษณะรูปแบบก็จะคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เลย นี่ค่ะ ลักษณะรูปก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาชิมรสดั้งเดิมกันเลยนะคะ รสดั้งเดิมก็จะมีความ หอมในตัวของตัวเองนะคะ เมื่อกี้ก็จะเป็นรสสาหร่าย ก็อาจจะมีกลิ่นสาหร่ายเข้ามาเพิ่มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรสดั้งเดิมค่ะ กรอบเหมือนกันค่ะ อร่อยเหมือนกัน ต่อไปนะคะก็จะเป็นรสสไปซี่ค่ะ รสสไปซี่ก็จะเป็นรูปแบบคล้ายๆกันเลยนะคะ ทั้ง3รส เป็นรูปแบบทรงเดียวกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาชิมกันเลย รสสไปซี่นะคะ ก็จะมี ความแซ่บค่ะ ความแซ่บแล้วก็ความกลมกล่อมนะคะ เพราะว่า ก็อาจจะมีผงที่ทำให้เราแบบรู้สึกแซ่บอยู่ในตัวนะคะ ค่ะสำหรับที่รีวิวไปข้างต้นนะคะ ขนมโบหรือขนมผูกรักนะคะ มีจุดเด่นเป็นของตัวเองก็คือรสชาติที่ไม่เหมือนใครนะคะ เพราะภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดปัตตานีนะคะคัดสรรวัตถุดิบสดใหม่จากปลาทะเลจังหวัดปัตตานีอุดมด้วยคุณค่าโภชนาการ เน้นโปรตีนโอเมก้า 3 และไอโอดีนกรอบอร่อยเคี้ยวเพลินทานได้ทุกโอกาสค่ะ หากท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสั่งตาม LINE แอดด้านล่างเลยค่ะ หรือจะโทรเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะติดตามเพจ Facebook ขนมโบอิตานานะคะ สามารถติดตามได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ Laksika ขอขอบคุณค่ะ